กินแบบนี้ อยู่แบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้ โอเคไหม ใครสนใจกินแบบอาจารย์ก็กินตามนะคะ กินตามอาจารย์ โอเคค่ะเรามากินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาเป็น มาสเตอร์เลยนะคะ <laughs> ใส่หน้ากาก เพราะว่า ขับรถมาเมื่อกี้นี้คือช่วงนี้ เราจะต้องใส่ ผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมหัวบ่อยๆ มันดีค่ะ มันดีเพราะว่าอะไร เราไม่ต้องโกกผมบ่อยอันดับแรกแล้วนะคะผมเรางอกเราไม่ต้องโกกบ่อยนะคะอันดับสองคือโควิดนะถ้ามันเกาะอยู่แถวนี้นะเราไม่ต้องสระผมทุกวันโอเคไหมคะ ถ้ามันเกาะอยู่แถวนั้นเนาะอันเนี้ยวันนี้จะมาให้ดูอาหาร การกินของอาจารย์แม่นะทุกคนดูสิอาหารมื้อเช้านี่ ดูอาหารมื้อเช้านี่ มีมะม่วงแล้วก็ กระท้อนนะคะ ทุบเรียบร้อย <laughs> ทุบเรียบร้อยแล้วก็มีวันนี้จะไม่ทานไข่นะคะ วันนี้โปรตีนของอาจารย์แม่เป็นแบบนี้จ้ะ ใครสนใจสั่งได้นะโปรตีนของอาจารย์แม่ถุงใหญ่ถุงยักษ์มากนะคะ520 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแทนทานไข่เป็นโปรตีนที่น้ำหนักพอเหมาะสำหรับน้ำหนักของเราเลยนะคะคนเราน้ำหนักเท่าไหร่นะคะต้องทานจำนวนปริมาณเท่านั้นนะคะน้ำหนัก50ก็ต้องทาน50จริงๆแล้วนะน้ำหนัก50ต้องทานถึง80กรัมต่อวันนะคะอาจารย์แม่หนัก47นะแต่เนี่ยประมาณ60นะคะก็คือให้มากกว่าเดิมนะเพราะว่าเอาไปซ่อมแซมเนาะแล้วก็ทานคาร์โบไฮเดรต carb หรือคาร์โบไฮเดรตประมาณ2ทัพพีนะคะ2ทัพพีเท่านั้นนะคะ2ทัพพีครึ่ง เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะลดลงนะคะ ตอนเช้าเขาบอกว่าให้ทานเยอะๆทานทุกสิ่งทุกอย่างเยอะๆเพราะเราต้องใช้พลังงานในช่วงกลางวันนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตอนบ่ายเราก็จะเริ่มลดลงไปเหลือครึ่งนึงนะคะตอนเย็นนะเราก็ทานน้อยลงอีกแต่เน้นเป็นแบบโปรตีนอย่างเดียวนะแล้วก็พวกเกลือแร่บ้างอย่าไปทานคาร์โบไฮเดรตเยอะนะตอนเย็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรนะจ๊ะเดี๋ยวเรามากินกันให้ดูเลย อีกไม่กี่วันจะได้ไปฉีดวัคซีนอีกแล้วนะคะเข็มที่2จ้า เข็มที่2อ่ะอยู่ในห้องครัวบ้านตัวเองนะคะเนี่ย ปรับปรุงตัวเองแล้วปรับปรุงครัวแล้วค่ะอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะทานเราจะเริ่มจากอะไรใช่ไหมคะ เริ่มจากผลไม้ก่อนเลยค่ะล้างมือเรียบร้อย วิตามินซีลงไปก่อน เคี้ยวอาหารให้ครบ30คำนะเขาบอกให้ค่อยๆกลืน ได้20 กว่าคำมันเละไปแล้ว มันละเอียดแล้ว มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงบ้านๆราคาถูกๆความหวานมันจะน้อย เอาวิตามินซีลงไปก่อน เอาวิตามินซีลงไป เอาโปรตีนลงไป เอาไฟเบอร์เข้าไปก่อน เมื่อกี้สีมันยังสวยนะ กระท้อนนะคะ กินอยู่อย่างสุขภาพดีตามวิถีอาจารย์แม่ ชมรมหมอนวดอินเตอร์ อาจารย์แม่เป็นหมอนวดอินเตอร์ <laughs> อินเตอร์ไหม <laughs> ทุกคน international หมอนวดสากลเนี่ย ต้องมีความรู้ในเรื่องของสุขภาพเยอะๆ กลัวคนโทรมาแล้วเนี่ย วันนั้นซื้อกระท้อน5 ลูก 500 บาท ลูกละ100แพงจัง ขูดเข้าไปข้างในมันค่ะ วันนี้จะไปปล่อยปลานะคะทุกคน เอาบุญมาฝากปล่อยปลาดุก5 กิโลนะคะทุกคน กินแบบนี้ มีคนอะ สงสัย ถามอาจารย์ว่า ทำไมคนเห็นเฟซอาจารย์น้อยใช่ไหม เราไม่ได้จ่ายให้ Facebook เราอะโดนปิดกั้น เราไม่ได้ยิงโฆษณา เขาไม่ได้ดันเรา ไม่มีการแจ้งเตือนให้ใครรู้ ว่าเราไลฟ์สด มีลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาสงสัยก็เลยบอกว่ามีหลายคนสงสัยว่าทำไมนะคะ คนดูอาจารย์น้อยจัง ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เสียเงิน ดูน้อยดีค่ะจะได้คุยกันละเอียดละเอียดนะคะ นี่คือโปรตีนจากถั่วค่ะ โปรตีน ในส่วนเล็กๆที่สุดของโปรตีนมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ถึง18ชนิด รสมันจะจืดๆเหมือนเรากินถั่วเฉยๆอ่ะ ใครอยากเติมน้ำผึ้งเติมใครอยากเติมน้ำตาลโตนดนิดหน่อยทำ ใส่น้ำร้อนน้ำเย็น ข้นเอาเหลวไม่เป็นปัญหาต่อการย่อยค่ะ สำหรับ ตัวนี้ดีมาก อาจารย์ทานไปแล้ว2 ครั้งแล้วอิ่มมาก แล้วไปทานอิ่มนานของตัวเองเข้าไปอีก สุดยอดบอกได้คำเดียวสุดยอดสุดยอดของความอิ่ม <laughs> มีหลายคนถามว่า กินแค่นั้นจะอิ่มเหรออะไรเงี้ย เดี๋ยวอาจารย์จะไปปล่อยปลานะ เอาบุญมาฝาก ยังไม่ได้ทานข้าวสักคำเลยเห็นไหม อิ่มไปแล้วเนี่ย ทำไมต้องไปทานแบบ อะไรที่แบบว่า ดูสิข้าวสองทัพพีมันจะหมดไหมเนี่ยไม่หมดแล้วเพราะว่า เราเอาข้าวไว้ทีหลังเข้าใจไหม เอาแป้งเนี่ย ไว้ทีหลังเพราะแป้งเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำตาล มันจะกลายเป็นไขมัน มันทำให้เราอ่ะมีปัญหาได้ถ้ามันมากเกินไป ทานแป้งทีหลัง ข้าวนี้มันเม็ดแบบนี้นะ มันจะแข็งหน่อยๆ มันแข็งหน่อยๆ ใช้เวลาเคี้ยวนานมาก อันนี้ต้องเคี้ยว30 คำ สรุปคือข้าวไม่หมด ได้ข้าวแค่3 คำอิ่ม เพราะว่าทานโปรตีนไป ไม่ไหวแล้วเก็บ ไม่ไหวจริงๆ หันมาทาน ผลไม้ ดูสิ ยังเต็มปากอยู่ต้อง30 คำอ่ะ เผลอๆ40 คำ อาจารย์ผิวดีไหม อาจารย์อยู่ในห้องครัวใหม่นะ อาจารย์เพิ่งปรับปรุง เดี๋ยวอาจารย์จะไปปรับปรุงชั้น2อีกแล้ว ข้าวไม่หมดไม่เป็นไร ผลไม้ต้องหมดตามแผน ตามแผนคือเราต้องมีแคลเซียมเยอะๆ มีกากใยไฟเบอร์เยอะๆ เพิ่มกระบวนการขับถ่าย ช่วยเสริมประสิทธิภาพ การขับถ่าย ช่วยในการบีบตัวของการทำงานของลำไส้ หมดเกลี้ยงเลยกระท้อน เช้านี้ไม่ทานไข่ ทานนั้นที่ทานไปแล้วโปรตีน เราต้องซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรา หมดละ ข้าวไม่ทานแล้วมันอิ่ม อิ่มมาก มื้อนี้ ไม่ต้องมีแป้งไม่ต้องมีแป้งเยอะ น้ำตาล จากมะม่วงนิดหน่อย จากกระท้อนนิดเดียว โปรตีนจากถั่วเหลือง No animal ไม่มีเนื้อสัตว์เลย ไม่มี beef ไม่มี meat ไม่มี fish คาร์โบไฮเดรต ทานไปแค่นี้ จริงๆปริมาณมันยังทานได้อีกแต่ท้องเราอิ่ม เรื่องของเรื่องคือเรากลืนไม่ลงแล้วมันอิ่มแล้ว ไว้ทานตอนบ่าย ตอนเที่ยง อย่าเพิ่งมาแป๊บนึงไปก่อนไปก่อนแป๊บเดียวขอเวลา2 นาที แป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังอัดวิดีโอแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว กินแบบนี้ อยู่แบบนี้ นะคะ เนาะ กินแบบนี้อยู่แบบนี้ได้แบบนี้